สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฟินจะพาทุกคนมาชิมขนมนะคะที่คาเฟ่แห่งหนึ่งแถว RCA ค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นคาเฟ่แบบผีๆค่ะ The Ghost House ตั้งอยู่ที่ RCA พระรามเก้า เป็นคาเฟ่รูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนคาเฟ่อื่น โดยการตกแต่งของร้านแนวแฟนตาซีแบบผีๆ แสงไฟสลัวๆ ที่ให้บรรยากาศสยองสุดสะพรึงมากเลยค่ะ ที่นี่เขาก็มีให้บริการทั้งเมนูเครื่องดื่มและเมนูขนมหวาน ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ สมูทตี้ มิลค์เชค หรือเมนูขนมหวานอย่างบราวนี่ ไอศครีม และเค้กค่ะ โดยเมนูที่สั่งมาชิมวันนี้คือเมนูลาวา The Ghost เป็นเค้กช็อกโกแลตลาวารสชาติเข้มข้น ไส้เยิ้ม หวานอร่อย และสตรอเบอรี่ toast ขนมปังราดซอสสตรอเบอรี่พร้อมไอศครีม ที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ไฮไลท์สำคัญของที่นี่ก็ต้องตรงนี้เลย มุมถ่ายรูปศาลสุดสยองหน้าห้องน้ำ ที่ใครมาก็ต้องแวะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ ใครที่เป็นแฟนรายการ The Ghost Radio สายคาเฟ่และชอบเรื่องผี ไม่ควรพลาดร้าน The Ghost House นะคะ เพราะที่นี่บรรยากาศดีและขนมก็อร่อยมากด้วยค่ะ